สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่วันพระไม่ได้มีหนเดียวนะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ท่าน้ำตรงนี้เขาเรียกว่าท่าน้ำอะไรอ่ะ บางหักหรือเปล่า เราวันนี้เราเปลี่ยน location มาท่าน้ำบางหักนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปถ่ายชีวิตปลาหน้าเขียงนั้น เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปกินทุเรียนแสนอร่อยอร่อยนะคะ ทุเรียนจันทบุรี เราไปเลยกันเลยไปกันเลย แล้วตอนนี้นะคะเราก็มาถึงแล้วกับหมอนจันทร์อยากกินหมอนจันทบุรี แต่คือเราอยู่หาดใหญ่อะแต่เราอยากกินหมอนจันทร์อะเราทำยังไง ก็ที่นี่เลยที่นี่เลยเขาเอามาให้แล้ว หมอนจันทร์ อยู่ที่ตรงนี้เลย ร้านลอยปากซอย22แล้วลูกมันอวบๆใหญ่ๆมันน่ากินมากเลยอะเราสะดุดกับคำว่าหมอนจันทร์เลยนะ เราเลยมาไปลองไปลองไป แล้วตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะกับหมอนทองจันทบุรี
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
อะไร
เฟซหญิงมี่นะคะ
ขายยังไงบ้างนะ
ตอนนี้นะคะ ตอนนี้เป็นหมอนทองจันทร์ตอนนี้กิโลหนึ่งอยู่ที่170 บาทนะคะ
170 บาท
ยกลูกนะคะ
อ๋อยกลูก
ยกลูกนะคะ เป็นกิโลหนึ่ง700 170 บาทค่ะถ้าเป็นเนื้อล้วน
เอา
ตอนนี้ราคาอยู่ที่650 บาทค่ะ ปกติอยู่ที่690นะคะลดให้
รับรองความอร่อย
รับรองเลยค่ะเนื้อเหลืองอ้วนค่ะ
แล้วถ้าเกิดไม่สะดวกมาได้ไหมไม่สะดวกแต่ไปส่งได้ไหมคะ
ถ้าไม่สะดวกมาส่งให้นะคะ
ส่งให้ได้ด้วย
มีส่งให้ค่ะ
เดี๋ยวเราจะทิ้ง contact ของหญิงไว้ หรือฝากเบอร์โทรไว้เลยดีไหมเบอร์โทรเบอร์โทร
ฝากเบอร์โทรได้นะคะ 0935919956 ค่ะ
โทรกิ้งกลางมาได้เลยนะคะ
โทรกิ้งกลางมาได้เลยนะคะ หรือว่าขี้เกียจโทรทักแชทได้แม่ค้าไม่ inbox แน่นอน
<laughs> เฟซบุ๊กชื่อว่า
หญิงมี่น่าฮักค่ะ
หญิงเมียเดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้นะคะความพิเศษของหมอนทองจันทร์มันคือยังไงคะมันแตกต่างกับหมอนทองทั่วไปยังไง
ได้ค่ะ หมอนทองใช่ไหมคะ ปกติหมอนทองอ่ะ มันกินได้หลายรูปแบบนะคะ แต่หมอนทองจันทร์จะมีลักษณะพิเศษก็คือ ความหอม ความมัน ซึ่งที่แตกต่างกับตัวอื่นจากที่อื่น ถ้าเป็นของชุมพรเนื้อมันจะอ่อนหวานหน่อย แต่ตัวนี้คือความหอมหวานตัวนี้หวานมันค่ะ
หวานนำเหรอ อ๋อ
แต่ตัวอื่นจะติดหวาน
อ๋ออันนี้หวานมัน
ใช่ค่ะ
มาแล้วต้องลองแล้วต้องลองแล้วแหละคนก็ชอบแบบสุกไปเลยบางคนชอบแบบกรอบใช่ไหมบางคนแบบพอดีพอดี
ใช่ค่ะ กรอบใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างตัวนุชชี่เนี่ยชอบแบบพอดีพอดีไม่เละเกินแล้วก็ไม่กรอบเกินอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
แต่อันนี้กรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มใน อยากกินแล้วสิอยากกินแล้วสิโทรมาค่ะโทรมาค่ะ
ยินดีค่ะ รับทุกสายนะ
อันน่ะน่ะ ชิม
พิกัดร้าน นะคะจะอยู่ที่ บ้านเลขที่ 113 ซอย 22 ถนนโชคสมาน 5 อันนี้เคยเป็นร้านขายร้านหลอยปากมาก่อนนะคะ จะขายตำยำ20 มาก่อน แต่ช่วงนี้ติดโควิดปิดก่อนนะคะ
ก็มาเป็น
ก็มาเป็นทุเรียนก่อนลงมาจากสะพานสัจกุลนะคะ ก็ให้ยูเทิร์นใต้สะพานแล้วขับตรงมาสักระยะหนึ่งก็จะเจอซอยแรกเลยค่ะ จะเป็นซอย 22 ถนนโชคสมาน 5 เลยค่ะ
มันก็ดูมาเยอะนะ แต่พอเราปอกจริงๆทำไมมันปอกไม่ได้อะ นี่คือไงอ๋อเอาขั้วมันออกก่อน
ใช่ค่ะ
ก็มาดูร่องเหรอคะ
ใช่ค่ะ เนี่ย
ดูแฉก
อย่างเนี้ยนี่คือตามรอยมันใช่ไหมคะ ก็คือจะเป็นภูอยู่ตรงกลางพอดี แต่ถ้าเกิดว่าเราตัดอย่างเงี้ยเราตัดอย่างเงี้ยมันจะเป็นช่วงที่ว่าไม่โดนกลางภู จะไม่โดนเนื้อ
ตั้งใจดูเขาปอกมากเลยนะ เหมือนจะปอกเองก็เปล่าพอถึงเวลาก็ ให้ผู้ชายปอกให้อยู่ดี เฮ้ยดูน้องหญิงปอกง่ายอ่ะพี่ปอกเองมันไม่น่าจะมันไม่ง่ายอ่ะ กลิ่นหอมทะลุแมสเลยอ่ะ โอ้ยสวย
ค่ะ
สวย โอเคได้แล้วไปละ ไปปล่อยปลาละไปปล่อยปลาไปเราได้แล้วเราได้แล้วไปแล้วเนี่ยชิ่งชิ่งชิ่งไปค่ะเราได้ทุเรียนแล้วเราได้ทุเรียนเมืองจันทร์แล้วก็เราก็ไปปล่อยปลากันต่อเลยนะคะ <laughs> ได้ทุเรียนติดมือมาด้วยเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเก็บน้ำไว้ก่อนเดี๋ยวเราไปถ่ายชีวิตปลาหน้าเขียงกันนะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลัง
พี่นุชอีกสองถุง
ใส่ในถังแดงก็ได้
ไม่ขอตั้งทับได้ไหมอ่ะ
อ๋อ
ปิดได้ไหมอ่ะ ขอบคุณครับ ครับดูพี่มิวเนาะสวัสดีค่ะสวัสดีครับพี่นุชพี่เธอด้วย
ของน้องปลาใช่ไหม
มาใช่ไหมมีแล้ว13 โล
นัดกับแม่ค้าปลา ที่น่ารักมากเลยบอกให้จัดปลามาให้เราหน่อยได้ไหมเขาก็บอกว่าได้เขาหิ้วมาให้จากบ้านนะคะ เรานัดกันที่หน้าสะพานหน้าวัดหาดใหญ่ในที่ขายดอกไม้เยอะเราก็ย้ายที่มาตรงนี้ ท่าน้ำบางหัก ไม่ไกล ก็ออกมาจากตรงนู้น มันก็เป็นคลองอุตภเปาเส้นเดียวกันแค่ว่าเปลี่ยนท่าแค่นั้นเองตรงนี้ก็น่าปล่อยเนาะเราลองเปลี่ยนบรรยากาศบ้างปกติปล่อยแต่ท่าน้ำวัดหาดใหญ่ในวันนี้มาเปลี่ยนที่ท่าน้ำบางหักนะคะ วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศมันก็ดีเหมือนกันนะคะ เห็นท่าน้ำชัดเลยอ่ะ แบบว่า เฮ้ยเสียวเว้ย ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าน้ำบางหักบางหักบางหัก วันนี้เราลองเปลี่ยนบรรยากาศมาปล่อยปลา วันนี้เราขอมาเปลี่ยนที่ท่าน้ำบางหักดูบ้างนะคะ ขนมาได้ไม่เยอะวันนี้ได้13 โลเองเบาๆเบาๆ มาแล้วนะจ๊ะปลาดุกไข่จ้าพอขึ้นเป็นบันไดพอดีแม่เป็นบันได
หันหัวไม่ถูก
หันหัวไปลุกไปลุกไปเก่งมากค่ะ รักษาตัวรอดนะ
เพื่อไปไม่ถูก
โอเคลูก ไปค่ะไปยายเขาจับได้ เย้ไปป้าเสร็จแล้วนะคะ กับบรรยากาศใหม่ท่าน้ำบางหักนะคะบรรยากาศดีๆทุกคนวันนี้นะคะร่วมบุญมาทั้งหมด 13 กิโลด้วยกัน ยอดรวมนะคะได้ทั้งหมด 359.5 กิโลแล้วค่ะ เย้ใกล้ 400 แล้วใกล้ 400 แล้วใกล้ 400 แล้ว อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมบุญกับวันพระไม่ได้มีหนเดียวนะคะ ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะ ตอนนี้เรา มีผู้ร่วมบุญมาจากต่างประเทศแล้วนะ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมบุญกับวันพระไม่ได้มีหนเดียวมาตลอดค่ะ รู้สึกปลื้มปริ่มมากๆเลย เอาบุญมาฝากอนุโมทนาบุญค่ะ สาธุ แล้วเจอกันใหม่วันพระหน้านะคะ เพราะวันพระไม่ได้มีหนเดียว อีกไหมอีกไหมรอบหน้ามาอีกไหมคะบางหัก ระหว่างท่าน้ำบางหักกับท่าน้ำวัดหาดใหญ่ในเพื่อนๆชอบที่ไหนคะ คอมเมนต์มาบอก Nucci ได้นะ บ๊ายบายทุเรียนล่ะทุเรียน ทุเรียนไปกินทุเรียน ทุเรียนทุเรียน ทุเรียนตากล้องทุเรียนอยู่ไหน ตากล้อง <laughs> ไม่มาใส่หัวคืออะไร ทำลายหลักฐานแล้วเราไปทุเรียนกินทุเรียนเมืองจันทร์กันนะคะ เม็ดลีบนิดเดียวเนื้อแน่นๆเฮ้ยทุเรียนเฮ้ยทุเรียน